ประจำเดือนไม่มาหนึ่งอาทิตย์ทำไมหมอบอกท้องห้าสัปดาห์ อันนี้เป็นคำถามคลาสสิกของคนไข้เลยครับ คืออย่างนี้สมมุติว่าพอวันนี้ประจำเดือนเราต้องมาละอ่าเมนเราไม่มา เราจุ่มแล้วตรวจปัสสาวะเราขึ้นแล้วก็อ้าท้องแน่เลย รออีกประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วไปหาหมอ ปรากฏว่า พอคุณหมอก็อ่าไปอัลตราซาวด์แล้วก็บอกว่าอ่าเห็นถุงการตั้งครรภ์แล้วครับ แบบนี้ท้องน่าจะประมาณห้าสัปดาห์ คนไข้ก็จะอุ้ย แต่ว่าเมนเราเนี่ยเพิ่งไม่มาสัปดาห์เดียวเองนะ ทำไมเรียกว่าท้องห้าสัปดาห์ หรือบางคนจะคิดว่า เอ้ย เราเพิ่งมีเพศสัมพันธ์กับแฟนไปเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้ว อันนี้ต้องเรียกว่าท้องสามอาทิตย์สิ ทำไมเรียกว่าท้องห้าสัปดาห์ เราก็มีครั้งเดียวด้วย ถ้ามีครั้งเดียวเราท้องมันก็เนี่ยแหละ มันก็คือท้องสามอาทิตย์ เพราะฉะนั้นในหัวของคนไข้เนี่ยมันจะมีหนึ่งอาทิตย์สามอาทิตย์ แต่หมอบอกว่าห้าอาทิตย์ เพราะอะไร เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เรานับอะครับ เราไม่ได้นับจากวันที่มีเพศสัมพันธ์หรือวันปฏิสนธิ เราไม่ได้นับจากวันที่เริ่มประจำเดือนขาด เรานับจากวันแรกของประจำเดือนครั้งสุดท้าย ไปเทียบกับอัลตราซาวด์เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาที่คิดง่ายๆครับ สมมติว่าพอวันที่เมนเราต้องมาปุ๊บ เฮ้ย เมนเราไม่มา เรารออีกอาทิตย์หนึ่ง ก็จากสี่อาทิตย์บวกหนึ่งก็ประมาณห้าอาทิตย์ไง หรือปกติสองอาทิตย์ไข่ตก แล้วก็หลังจากไข่ตกปุ๊บ อีกสองอาทิตย์ประจำเดือนมา อ่า ไม่มาอีกหนึ่งอาทิตย์ก็บวกเป็นสามอาทิตย์ จริงๆมันก็คือห้าอาทิตย์ ทุกอย่างอ่ะเหมือนกันหมดเลย เราจะเรียกหนึ่งอาทิตย์สามอาทิตย์หรือห้าอาทิตย์ก็ได้ เพียงแต่ในทางสากลเราใช้ห้าอาทิตย์นี้เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเวลานับเราจะนับตามนี้ครับผม เวลาเวลาคุยไม่ได้คุยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเหมือนแบบเราไปคุย อ๋อ ฉันท้องสามอาทิตย์ นับจากวันปฏิสนธิ อุ้ย ไม่เอา เวลาที่เราคุยกันสากลเราก็คุยนับจากประจำเดือนครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นอันนี้เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมแบบนี้ถึงเรียกว่าท้องห้าอาทิตย์ครับ วันนี้ตอนเย็นมีไลฟ์เหมือนเดิม ผมตอนนี้ผมไปตรวจคนไข้ก่อน สวัสดีครับ